นี่คือสนามประจำชาติของอ่าสิงคโปร์เขาดูความสวยงาม ดูความล้ำและดูความไฮเทคสิครับ หลังคาที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ หากฝนตกนะฮะ หรือหากแดดแรงเกินไปสามารถปิดให้นักเตะ safe ได้นะครับ รวมไปถึงอ่าไม่ต้องพูดถึงหญ้าของเขาคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ ดูดซับน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการต่างๆ ต้องบอกว่าสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่าไอ้บริเวณเนี่ยรอบนอกเนี่ยนะครับ รอบนอกของอารอบสนามเลยเนี่ยนะครับ เขาจะมีร้านค้าครับ ร้านค้าพิซซ่าฮัทและเป็นแบรนด์ระดับโลกเท่านั้นเบอร์เกอร์ น้ำปั่นน้ำโค้กคืออำนวยความสะดวก แล้วไอ้ที่ดีไปกว่านั้นคือสนามเนชั่นแนลอ่าของสิงคโปร์เขาเนี่ยนะครับ ห้องน้ำเต็มพึบครับ เต็มแบบเต็มสนามเลยครับ ห้องน้ำแล้วที่สำคัญ ห้องน้ำสะอาดไม่มีกลิ่น หรือพวกเราจะพูดว่ากลิ่นเยี่ยวอะไรเงี้ยไม่มีนะครับสะอาดนะครับ แล้วก็เดินไปเจอห้องน้ำอีกแล้วเจออ่ะเดินเจอของกินเดินเจอ คือเจอสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดเลยนะครับ และนี่ก็มีจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์เห็นไหมครับ นี่ครับคือความไฮเทคความล้ำยุคของเพื่อนบ้านเอเชียของเราอย่างประเทศสิงคโปร์ครับ นี่ก็วันนี้เป็นการซ้อม training ของนักเตะทอตนัมฮอตสเปอร์ที่พรุ่งนี้ก็จะมีการเจอกับออลสตาร์ของสิงคโปร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูครับว่า นี่คือสนามที่เรียกได้ว่า พัฒนาแล้วจริง ๆ ในเอ